สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ รับสร้างสระว่ายน้ำ Like Heaven นะคะ และม่านน้ำดีไซน์ค่ะ พามาดูการทำงานนะคะของสระว่ายน้ำของเรานะคะ เป็นสระบ้านคุณเรวัตินะคะ อยู่ที่เอ่อด่านช้างค่ะ จังหวัดสุพรรณบุรี ขนาดสระนะคะแปดคูณสี่จุดสามนะคะ เป็นสระระบบน้ำล้นนะคะ มีม่านน้ำ มีหัวนวดจากุซชี่ค่ะ การทำงานของเรานะคะ ตอนนี้อยู่ขั้นตอนการฉาบแล้วนะคะ เดี๋ยวเสร็จแล้วลงน้ำนะคะ จะเอามาให้ดูให้ชมความสวยของสระอีกทีนึงค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ